เมื่อชีวิตเหมือนทางเรียบที่ไร้ซึ่งอุปสรรค เราก็มักจะประมาทและลืมไปว่า การเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นบนทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายและความทุกข์ต่างหาก ในวันที่เราต้องเจอกับความเจ็บปวดจากการสูญเสีย หรือวันที่เราล้มเหลวไม่เป็นท่า ความรู้สึกเหล่านั้นอาจทำให้เราอยากยอมแพ้ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความทุกข์เปรียบเสมือนครูที่เข้มงวด คอยผลักดันให้เราได้ใช้พลังที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง ครูแห่งความทุกข์จะสอนให้เราอดทน สอนให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น และสอนให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมีอยู่ จากคนที่เคยท้อแท้ เราจะกลายเป็นคนที่ลุกขึ้นสู้ จากคนที่เคยไร้ทิศทาง เราจะกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เรื่องราวของคนที่ผ่านความยากลำบากมาได้ มักจะเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความเข้มแข็งที่ถูกหล่อหลอมขึ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่โชคช่วยหรือโอกาสที่เข้ามาหา และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้สอนให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง